จะไปดำน้ำกันที่ท่าเทียบเรือบางเบ้าทุกคน อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆทุกคน สำหรับเช้านี้นะครับเราอยู่กันที่เกาะช้างนะครับกำลังจะเดินทางไป ดำน้ำ ดูปะการังดูปลาดูโลกใต้ท้องทะเลกันนะครับเป็นกิจกรรมของทางโคโคนัทบีชรีสอร์ทเขา นี่นะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เรือเลยนะครับผม มาถึง ทางลงท่าเรือแล้วนะครับทุกคนครับ นี่เราจะไปดำน้ำกัน โอ้โห ท่าเรือนี้ดูคึกคักนะครับทางลงดีมีเซเว่นนะฮะ เฮ้ยท่าเรือบางเบ้าจริงด้วยอ้วน เนี่ยฮะเรามาขึ้นเรือจะไปดำน้ำกันที่ท่าเทียบเรือบางเบ้าทุกคน นี่ ไง คันสุดท้ายเลยโอ้ มีตลาดด้วยนะ บิกินี่ไหม
No. หลบทางมอไซค์ไหม
นี่มอไซค์มาจริง มีหมึกช็อตด้วยนะครับนี่นะครับระหว่างทางไป ท่าเรือบางเบ้านะครับ ก็จะมี ร้านค้าตลอดสองข้างทาง แบบนี้เลยนะครับยาวๆ โอ้น้ำกำลังขึ้น บ้านสวย สวยนี่ทางเข้าบ้าน ชุมชนบางเบ้า เนี่ยเป็นร้านค้า ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันแล้ว พร้อมที่จะเป็นอควาแมนไปดำน้ำดูปะการัง
อควาแมน
อควาแมน หน้าโจร
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเรากำลังจะไปดำน้ำดูปะการังนะคะ วันนี้ในที่แพ็กเกจนะก็จะเป็นดำน้ำดูปะการังเกาะ4เกาะนะคะ4หมู่เกาะก็เป็นเกาะยักษ์เล็กเกาะยักษ์ใหญ่เกาะอะไรก็ไม่รู้อีก2เกาะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกทีหนึ่งตอนนี้เรือเพิ่งออกนะคะภาพจะเป็นยังไงเราจะเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวตามดูกัน หลังจากนั่งเรือกันมายาวนานหลับไป3ตลบนะคะ เราก็ถึงแล้วเกาะแรกที่เราจะต้องลงไปดำน้ำนะคะ เกาะนี้ค่ะเรียกว่าเกาะยักษ์เล็กนะคะ
ยักษ์ใหญ่
อ๋อเกาะยักษ์ใหญ่ค่ะ ฝั่งนี้คือเกาะยักษ์เล็กนะคะ เขาจะจอดแล้วซึ่งทางจุดบริการเนี่ยก็จะมีทุ่นบอกระยะไว้อะค่ะว่าให้เข้าลงไปดำน้ำได้ที่ไหนยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าใต้น้ำมีอะไร
ถึงจุดดำน้ำเกาะยักษ์ใหญ่แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่กลางทะเลนะครับ อยู่ตรงจุดดำน้ำนะครับ ซึ่งเป็น จุดที่เขาดำน้ำชมมีปะการังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มีปลาแน่นอน
I saw a cloud. It looked like a bird. It whispered a name I thought.
มาถึงจุดดำน้ำจุดที่2ของเกาะช้างนะครับทุกคน จุดนี้มีชื่อว่า หาดตาลเว้าหาดอะไรวะ หาดตาลเว้าหาดตาลเว้านะ เนี่ยฮะ นักท่องเที่ยวเพียบเลย เป็นหาดทรายขาวขาวนะครับ น้ำสวยเลยนะฮะตรงนี้ จุดนี้มีนี่ด้วยมี ปลานีโม่นะครับเมื่อกี้ ลงไป ดำลงไปถ่ายภาพให้ทุกคนได้ดูถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูด้วยนะฮะ โอเคผมเลย เกาะยักษ์เล็กครับ และนี่คือจุดดำน้ำจุดที่ 4 จุดสุดท้ายของทริปวันนี้นะครับทุกคน เป็นจุดดำน้ำเกาะหวายนะครับ อยู่ที่จังหวัดตราดเกาะช้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูกัน เขาบอกว่าที่จุดดำน้ำเกาะหวายนี่ มีปลาค่อนข้างเยอะนะครับ หลากหลายสายพันธุ์ เดี๋ยวจะลงไปดู โอเค ลงน้ำกันเลยครับผม ส่งพยูนลงไปก่อนนะฮะ
Na, na, na. Every smile begins with you. La la la. Guess you really changed my view.
มาถึงท่าเรือบางเบ้าแล้ว ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่า เรือ เกิด ปัญหานิดหน่อยนะครับทำให้ล่าช้า แต่ก็ ผ่านไปได้โดยดีด้วยดีโดยสวัสดิภาพนะครับ นี้ไปเราก็ กลับ ที่พักกัน นะครับ แล้วก็ทานข้าว ไป ครับ วันนี้เราสั่งเมนูเพิ่มเติมจากที่เรา มีอยู่ในคอร์สนะครับ ก็คือคอร์สเรามีอะไรบ้างนะเธอ
น้ำพริกผักสด ปลาอินทรี พริกไทยดำ กะเพราทะเล แกงจืดหมูสับ
โอเคครับ แล้วเราได้คูปองพิเศษมาอีก 400 บาทนะครับทุกคน ผมก็เลยสั่งยำ3กรอบกับ หอยเชลล์ผัดฉ่า นะครับยำ3กรอบก็180หอยเชลล์ผัดฉ่า220 400พอดีเนี่ยไง เขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์ริมชายหาด
ใช่แล้ว <laughs> อ๋อลองกินก่อน
เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนนะครับ ทานไปเรื่อยๆ